ยุคปัจจุบันนี้ มีเครื่องมือวิทยาศาสตร์เป็นตัวช่วย กับพวกที่ มีพระสมเด็จวัดระฆัง ตั้งคำถามง่ายๆแบบนี้ว่า ถ้าพระ ที่อยู่ในมือท่าน มันไม่ใช่พระ มาจากการกดพิมพ์ชิ้นพระของหลวงปู่ แล้วท่านจะขยาย ไปเพื่ออะไร ขยายแล้วมันจะแท้ ขึ้นมา หรือเปล่า หากไม่แท้ ตั้งแต่ชิ้นพระขึ้นมา เครื่องมือขยายจะช่วยอะไรท่านได้ ต่อให้ เครื่องราคาแพงแค่ไหน ก็ไม่มีประโยชน์